โอ้โห
เอ้าทำไมไม่ใส่เสื้อดำ
ไม่จำเป็นนี่ฉันเป็นมัน
ไม่จำเป็น
ครับครับครับ
ดาราพาวเวอร์ มันดารา
เหมือนมนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู
<laughs> เออว่ะสีเหลือง
เออ
มันเริ่มต้นด้วยอะไรสีเหลืองสีแดงสีด
เออ เออไม่
สีน้ำเงิน
เออ
ำ
มีน้ำมีดำเหรอมันน้ำเงินเนาะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินมีน้ำเงินมีมีสี
เออสีเขียว
เขียวเออ
อ่าเขียว
สีชมพู
สีชมพู สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
และสีอะไร
นะ
สีแดง
สีดำ
เออสีดอง
เอ้ยรอค่ะรอทุกคนมาก่อน
สีดองไม่มีงา
<laughs> พี่เดียว ปะ
พี่นัทรับสีน้ำเงินไป
อ่าพี่นัทรับสีน้ำเงิน
อ่ะแตงเป็นเขียว
ที่เดียวที่เดียว
อันนี้สีแดงใช่ไหม
สีแดง อ่ะให้สีแดงให้แตงก็ได้
อ๋อ
แตงแตงกล้าใส่ก่อนเนาะ
เอาเลือกเอาอะไรก่อนเลยเอามาแล้วใน เอฟ ซีตัวยง
สีแดงต้องใส่นอกกางเกง
ฮะ
สีแดงต้องใส่นอกกางเกง กางเกงในสีแดงแต่เอามาใส่นอกกางเกง
เอาเอฟ ซีมากันแล
ไม่นะมันคน้ละเรื่องแล้วเออ
ว อ่าเอาเลยพบกับเราห้าคนในรายการอาจารย์หม่า Worldwide
Worldwide
เป็นเอเวนเจอร์
เพื่อเปิด โลกทัศน์ให้ทุกคนได้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
ค่ะตอนนั้น
อืม
ดูคึกคักนะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เรานั่งเรียงหัวกันขนาดนี้
เหมือนแถลงการณ์นะ
ก็แถลงก็แถลง
ประกาศ ประกาศประกาศ
ก็แถลงเลยค่ะ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
เออ
อืม
เราจะแถลงกันแล้วนะคะ
วันนี้มีอะไรเป็นพิเศษเราจึงได้มานั่ง เรียงกันแบบนี้
ก็ ถ้าในห้องเรียนนะวันนี้เราก็อัปเดตอาการท่านอาจารย์นะ
ค่ะ อืม
ก็ทีนี้ถึงถึงช่วงที่ต้องรักษาแบบเข้มข้น
ค่ะ
ต้องมีการปรึกษาหมอ เฉพาะทางเนี่ย
อย่างใกล้ชิดแล้วก็หลายคนด้วยนะคะ
โอ้โห เป็นเป็นขบวน
อืม
อืม
เกือบเกือบทั้งโรงพยาบาลแล้วล่ะตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้มีทุกแผนกแล้วอะ
เป็นคณะ
อืมอืม
นะมี
อือฮึ
ป๋าเพิ่งรู้แล้วมีหมอเกี่ยวเรื่องการปวดด้วย
ครับ
ค่ะ
มีหมอเฉพาะเรื่องอาการปวด
เพื่อที่จะ
อืม
ปวดมากปวดน้อยปวดยังไงปวดแผล
ให้ยา อืม
ปวดลึก
เออ เขาก็เก่งนะ
อืม
อาจารย์ก็ตอบได้นะแต่วันนี้ปวดเท่าไหร่คะ
อืม
อ๋อปวด
อ่าปวดมีระดับใช
มีเต็มสิบใช่ไหม่
ถูก
ระดับของการปวด
ใช่
เออ
อ๋อ
ป๋าเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเข้าใจเลยนะว่ากูต้องปวดเท่าไหร่
เออ
<laughs> คือ
ทำไมทนได้เรื่อย
ไม่ใช่ปวดก็คือปวดอะ
ๆไม่แล้วข้อสำคัญคือ
อ๋อ
ปวดยังไงปวดตรงไหนปวดลึกปวดตื้น
อืม อืมโอ้
แค่ไหนก็บอกว่าให้คะแนน
ปวดเจ็บปวดแสบแล้วก็
อืม
เออ
บอกว่าปวดแบบแสบร้อนปวดแบบเจ็บปวดแบบตึงเนี่ยมีนะ
แล้วอาจารย์เนี่ยอาจารย์ อาจารย์เป็นคนไข้ที่ดีมากและอาจารย์ก็ให้ความร่วมมือดีมากอาจารย์
อืม
อืม
ก็สามารถบอกได้นะเมื่อวานปวดตรงนี้วันนี้ย้ายมาปวดตรงนี้แล้ว
อืม
เออปวดตรงนี้ปวดแสบๆ
เออ
อืมอ่า
เออ ให้คะแนนเท่าไหร่นี่พี่
อันนั้นอันนั้นเรียกปวดจนชิน
พี่ก็เข้าใจไม่เคยไม่เคยสงสัยมากเลยว่าเขาให้คะแนนกันได้ยังไงนะ
อืม
เออ
ทนได้ทนไม่ได้
นะเป็นไงคุณ
เราเราต้องเคย
พี่นัทพี่นัทให้ได้ไหมพี่นัทให้คะแนนได้ไหมว่า
เราต้องเคยปวดจนที
มันคงคงรู้จักทนได้ทนไม่ได้
ทนได้ทนไม่ได้อย่าง
ใช่
อืม
นี้เหรอ
ประมาณ
อืม
อ๋อปวดอย่างนี้ยังทนได้อยู่มามา
นั้น
อืม
อ้อ
ถ้าพูดได้เลย
ดมยา
โอเค
คือคือคือถ้าแบบแบบพอทนแบบหมอถามแล้วตอบได้นี่ก็แสดงว่าครึ่งครึ่ง
ยัง อ่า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 
แต่ว่าผมแปลกใจว่าเขาให้คะแนนกันได้ยังไงวะ
ผมว่ามันก็ทรงเหมือนฝังเข็มแหละเพราะว่าอาจารย์ก็สายฝังเข็ม
ความลึกหนา
อ่
มา
เออ
เออ
เขาก็จะรู้ว่าเลเวลของ
า
เออ
การฝังเข็มเนี่ยมันเจ็บแค่
นั่นแหละ
อืม
ไหน
อ
แต่ปกตินะ
ค่ะ
ืม
ทุกทีไม่เคยเกินห้าเลย แต่ว่ามีช่วงเนี้ยเป็นหก
เหรอ อืมอ
อืมื
ม
ก็แสดงว่า
ความทนเนี่ย
เออแสดงว่า
ค่ะ
อืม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 
เยอะมากนะ
อืม
อ่ะก็เป็นอันว่าสรุปว่าท่านอาจารย์เนี่ยต้องรักษาหมอแล้วก็มีที่ปรึกษาเยอะมากเลย
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอที่รักษาท่านอาจารย์แต่ละคนเนี่ยเป็นอาจารย์หมอทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาไปเนี่ยเพื่อให้สมฐานะอาจารย์หมอเนี่ย
อืม
เป็นคณะ
ไม่ได้มาคนเดียว
อานักศึกษาตามมาเป็นพรวน
อ่า
อ่าเขาก็ต้องมีคนมาเลคเชอร์มี
ค่ะ
อืม
คนมาสังเกตการ observe อะไรเงี้ย
ครับ
เยอะมากซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยที่พวกเราไลฟ์กับท่านอาจารย์แล้วบางทีตะกุกตะกักบ้างหายบ้างเนี่ยคือพยาบาลกับหมอก็มา
อืม มา
ยืนเฝ้ามอง
อ่าใช่
เออ
มาเกือบตลอดเวลาเลย
มันก็เลยทำให้เวลาในการปรึกษามันก็สั้นลงสั้นลงแล้ว
เขิน
ค่ะ
ก็ไม่แน่นอน
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
เออก็เลยคุยกันว่าวันนี้ก็ไปเรียนท่านอาจารย์ว่าอย่างนั้นเนี่ยทางทีมงานอยากให้ท่านอาจารย์พักพักจริงๆเลยไม่ต้องมาออนไลน์เลยไม่ต้องมา
อืมอืม อืม ค่ะ
มานั่นเลยให้พักรักษาตัวให้ให้แข็งแรงก่อน
ก็ พูดง่ายๆว่าให้กระบวนการรักษาเนี่ย
อืม
อืม
เป็นไปอย่างราบรื่นนะไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรมา
เออ เป็นจะกังวลเออ
ใช่เพราะว่า บางครั้งคุณหมอท่านนี้มาเวลานี้คุณหมอท่านนั้นมาเวลานั้นแล้วก็
เออนั่นแหละไม่ต้อง
มันไม่อ่าใช่
พยาบาลเนี่ยอย่างที่ตอนเราไปเยี่ยมใช่ไหมคะทุกครึ่งชั่วโมงเลยนะทุกสิบห้านาที
มาทุก สิบนาที
ทุกสิบนาทีสิบห้านาทีจะต้องมาเช็ค
และ
อืม
นู่นนี่นั่นมีการจดค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น
เนี่ย เออ
ค่ะ
ก็คือเราก็ ก็เลยคุยกับท่านอาจารย์ว่าให้ให้ท่านอาจารย์ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ดี
ปรึกษากันคุยกันแล้วก็ พักผ่อน
ครับ
กว่าช่วงนี้
คืออยากให้ทุกคน
ถูก
อืม
แชร์วันนี้ที่ดูรายการเราตอนนี้ช่วยแชร์ด้วยเพราะว่าเราเจอลูก
อ่า อืม
อ่า
ศิษย์แล้วบอกว่าไม่เห็น
รับอัปเดตอาจารย์
อ่า
อัปเดตเลยทั้งๆที่
อ่า
ค่ะ
เราก็มีออกรายการบ้าง
เราก็ใช่ใช่ใช่เราบอก
ครับ
อ่า
ตลอดค่ะ
นี่แหละทีนี้ก็เนี่ยมันเข้าช่วงที่ต้องมีศัลยกรรมมีอะไรเยอะก็
เออ
ค่ะ
ต้องให้อาจารย์อยู่กับคณะหมอ
คือทุกคน ทุกคนบางคนก็บอกว่าไม่มีรายการตอนเช้าไงป๋า
ค่ะ อ๋
เออมันก็ไม่เห็นเออเออก็
อาจารย์ไปไหน ทำไม
อ
เข้าใจเข้าใจ
ถึงไม่มาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็เนี่ยก็ต้องพักรักษาตัวอย่างเข้มข้นนั่นแหละแต่ว่าที่ที่เราเคยบอกแล้วว่าเราไม่อยากให้ท่านอาจารย์หยุดทำงานเพราะว่าถ้าเวลาท่านอาจารย์ไม่ได้คิดอาจารย์ก็จะเหมือนกับ
อืมอืมอืม ก็เครียดนะ
เออก็เครียดกับเรื่องเรื่องเรื่องป่วย
คือก็ก็เครียดแบบหนึ่งเหตุผลเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเคยเป็นคนที่ทำงานกระฉับกระเฉงมาตลอดไม่เคยอยู่นิ่งเลยใช่ไหมคะเวลาพักก็เขียนหนังสือนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไป
อ่า เออ เออแล้วก็ต้อง เออ
นี่ได้ข่าวว่าตอนผ่าตัดก็ยังทำงานอยู่
หมดอะ
ก็ทำงานคิดยังคิดยังคิด
ยังคิดอยู่ ยังคุยกับหมออยู่
คุยเออก็
เอ่อ เตียงเนี่ยเตียงเนี่ยควรที่จะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนืออะไรเงี้ยเหรอ
อืม อืมโอ้โหไม่ได้เลย
ตีตายเลยแซวไปถึงนู่นเลยนะ
อ้าว
ไม่ใช่ไงว่าอาจารย์ยังคิดถึงลูกศิษย์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่
จริงจริงจริง
ขนาดว่าโดน
จริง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 
อ่ะ
วิวิหมอวิสัญญีใช่
จริง
เออเพื่อวางยา
ไหม อ่า
นะ
ละเมอเหรอ
ก็ก็
ละเมอ
อย่างที่ป๋าบอกเราก็มีทั้งมีสองส่วนคือส่วนแรกคือพวกเราก็ไม่อยากให้อาจารย์หยุดอยากให้อาจารย์ ได้ได้คิดก็จะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมากก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่หมอไป
ค่ะ อืม อืม
ครับ
แต่ส่วนที่สองคือท่านอาจารย์เองก็ไม่อยากหยุดเพราะว่าก็เป็นห่วงลูกศิษย์
ใช่
ครับ
อ่าเพราะว่าเนี่ยอาจารย์ก็บอกแล้วว่าในยุคเก้าเนี่ยมันก็ มีเวลาน้อยแล้วก็อยากให้ลูกศิษย์ทำฮ
ครับ
อืม
วงจุ้ยให้มันแข็งแรงต่อไป แล้วก็อาจารย์ก็เป็นกังวลว่าเฮ้ยอาจารย์อยู่ไม่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นทุกคนก็ควรจะเดินหน้าทำฮวงจุ้ยของตัวเองต่อไป
อืมอืมอืม
มันก็เลยกลายเป็นสองปัจจัยที่ทำให้ท่านอาจารย์ไม่ยอมหยุดเพราะฉะนั้น เมื่อวันนี้พวกเราก็ไปเคลียร์ท่านอาจารย์แล้วบอกว่าท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลเออไปเคลียร์มันต้องต้องต้องให้เด็ดขาด
ไปเคลียร์เลยอ่ะ อ่าอ่าโอเค
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็ยังเป็นเป็นภวัตพะวงอยู่ว่าจะเอายังไงก็บอกว่าตอนนี้สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
รักษาตัว
รักษาตัวให้ท่านอาจารย์แข็งแรงก่อนให้ให้ท่านอาจารย์มุ่งเน้นที่การรักษาส่วนเรื่องงานเนี่ยพวกเราก็จะมาทำหน้าที่ดูแลให้
อืม อ่า
แล้วก็ไม่อยากให้มันหยุดไป
ค่ะ
ถ้ามีลูกศิษย์คนไหนอยากตรวจงานเราก็จะไปตรวจให้แต่ป๋าก็คุยกันแล้วว่าขออาจารย์ว่าเราจะแก้แค่พื้นฐานนะไม่มีไล่ใครออกไม่มีไม่มีย้ายบ้านไม่มีอะไรหรอก
อืม
ช่วยชี้แนะให้
ค่ะ
เออช่วยชี้แนะให้อะไรถูกอะไร
ใช่
เออ
ผิดตรงไหนทำได้ปรับอย่างน้อยจากแย่ๆก็ให้มันดีขึ้น
อ่า ดีขึ้น
เออ
ให้เอาตัวรอด
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้ผ่านมายุคเก้าช่วงต้นก่อนแล้วก็รอให้ท่านอาจารย์แข็งแรง
อ่า หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะไปช่วยแนะนำว่าโอเคพื้นที่ตรงนี้ใช้ได้พื้นที่
กลับไปดูใหม่
อืม
ตรงนี้ใช้ไม่ได้อย่าง
ครับ
เออ
น้อยที่สุดเนี่ยปรับพื้นฐาน
ใช่
ใช่
ก็ยัง
พื้นฐาน
อืม
สามารถจัดการให้ได้อยู่นะคะ
ก็คือย้ำนะ
เออ
ย้ำว่า
เป็นโอกาสช่วงนี้
เออ
ที่คุณไม่อยากจะออกบ้านไม่อยากจะย้ายบ้านไม่อยากถูกไล่ออกอะไรเนี่ยนะ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้มีมาส่งซิกป่าด้วยนะบอกเดี๋ยวรีบเชิญเลยนะเพราะว่าตั้งนานแล้วไม่กล้าเชิญกลัวอาจารย์ไล่ออก
ก็ก็รู้เรื่องนี้บางคนเรียนมานานแล้วไงกลัวว่าถ้าเชิญแล้วอาจารย์จะไล่ออกก็พูดอย่างนี้กันทุกคน
เออ เออ ใช่ใช่
อ่าคราวนี้เราบอกเลยว่าด้วยความที่นะในฐานะในฐานะทีมงานนะคะ
อ่ะ เออ
เราเนี่ยจะไปช่วยปรับพื้นฐานให้นะคะ
เออ
จะไปช่วยเช็ดแผลให้ก่อน
รับรองว่า
เสียแผลใช่ อย่างน้อยได้ได้แปลนแปลนบ้านตัวเองนะ
<laughs> ไป ไปถูกถูกอ่าได้ไปบ้านแน่นอนอยู่
ได้ทราบทิศ
ได้ทาทิศที่ถูกต้อง
แล้วอ่า
ตั้งเคสได้
ตั้งเคสถูก
อ่า
ใช่
เออ
ต้องนอนได้
ใช่
กินได
กินได้
อ่า
้
แล้วเราใช่
อ่า
ตัวได้
ถูกต้องยังไงเราต้องหาให้อยู่แล้วนะคะ
พื้นฐานรอบๆบ้านอะไรที่ไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยพวกพวกเราช่วยกันแนะนำได้
ก็ช่วยช่วยดูให้ ครับ
ใช่
ค่ะ
นะครับส่วนอะไรที่มันยากเกินไปและมันจำเป็นหรือเป็นคำถามที่ทางเจ้าบ้านถามมาแล้วเราตอบไม่ได้เราก็จะเก็บมารวบรวมหนึ่งสัปดาห์เราก็จะไปคุยกับอาจารย์
ไปถามท่านอาจารย์
ไปปรึกษาท่านอาจารย์
ทีหนึ่ง
อืม
อีกที
ว่าอันนี้จะแก้ยังไงจะทำยังไงให้
อืม
ใช่นะคะ
นะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ถ้าในป่าก็ประกาศเป็นตัวแทนประกาศแล้วกันว่าถ้าใครอยากจะให้ตรวจบ้านช่วงนี้นะครับก็จะเป็นทีมงานเนี่ยทีม
อ่า
Adventure เนี่ยนะไปตรวจให้
ไม่
เป็น
เอาเวน
มนุษย์ไม่ใช่
Power Ranger
ไม่ใช่เอาเวนเจอร์นะ
เดี๋ยว Power Ranger มนุษย์
เรนเจอร์
Power Ranger
ไฟฟ้าห้าสี
ห้าสี เหลืองขาวน้ำเงินเขียวแดง
จองจองจองเป็นสีอะไรจองเป็นสีอะไรอ๋อสีชมพูไม่มีเหรอจอง
ชมพูไง
เหลืองขาวน้ำเงินเขียวแดงอันนี้เป็นขาวเป็นสีขาว
สีชมพู ไม่มันต้องเป็นสี เดี๋ยวมันต้องเป็นสีห้าธาตุดิมันต้องเป็นสี
เอาเป็นขาวสีขาว
เออเอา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 สี่ห้าธาตุเอาเลือกเลือก
ห้าธาตุเอ อมันต้องเป็นสีห้า
เหลือง
เลือก
ธาตุ
ขาวน้ำเงินเขียวแดงนี่ไงเหลืองขาวน้ำเงินเขียวแดง
อันนี้ธาตุดินธาตุดิน ธาตุดินอันนี้ให้เป็นธาตุไฟ
เรียงให้ถูกนะต่อไปเรียงให้ถูกนะ โอเคได้
อ่ะช่างเลยนะก็จะไปช่วยตรวจให้นะครับก็เหมือนกันเหมือนกับที่ท่านอาจารย์ตรวจแล้วก็เตรียมข้อมูลโดยลุงนัทก็เตรียม
ใช่ค่ะ
ครับ
ข้อมูลให้
ครับ
แล้วก็ไว้ใช้ส่งไปขอคำปรึกษาท่านอาจารย์นะ
อ่า
อ่าพวกเราก็ไปทำแปลนให้เหมือนเดิมมี
แล้วเราทำแปลน
อืม
รายงานให้ปรึกษาให้
ว่าวัดคิดให้แปลนให้
ค่ะ
อ่า
รายงานให้
แก้ไขบ้าน
ถ้า อ่าก็แก้คนบ้านดาวไปนะคะ
คนบ้านดาวแล้วก็สภาพ
เออ
อ่า
แวดล้อมชัยภูมิ
อย่างน้อย
ค่ะ
บ้าน
ที่สุดเนี่ยถ้าเราได้แก้คนบ้านดาวเนี่ยมันก็จะลดทอนเอฟเฟกต์นะ
ใช่
อ่า
ผลกระทบจากความเป็นอัปมงคลจากดวงดาวต่างๆในบ้าน
เออ
ไปได้แล้วแล้วยังไงเราให้คุณแตเนี่ยเป็นคนเดินสำรวจรอบบ้านเพื่อที่จะดูว่ามีที่ค่าตรงไหนบ้างนะแล้วให้คุณแตคิดวิธีแก้ไขมา
เออ
อ่า
ก็จองคิวเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลก็ติดต่อที่
ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี คุณแตงนะเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
คุณตาโตก็ลงให้ส่วนต่างจังหวัดเราก็รับเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องขอเวลารวบรวมนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไปก็อาจจะต้องมีอย่างละวันละสองเคสแต่ละที่เนี่ยมันก็ถึงจะจะพอค่าใช้จ่ายเรา
อืมอืมอืม ก็มี
อาจารย์ไม่ได้คิดเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าทั้งหมดก็เป็นค่าใช้จ่ายในการทำงานนั่นแหละนะ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ ก็คุณพี่ที่ชลบุรีนี่ก็รอมานานแล้วนะ
อืมอืมอืม
ใช่ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมเวลาที่ทีมงานจะไปนะคะเลี้ยง
นะครับ
จ้ะ
ข้าวพวกเราด้วยเพราะเราจะอยู่กับคุณทั้งวัน เราจะใช้เวลาอยู่กับคุณตั้งแต่เช้ายันบ่าย
เอาทั้งวันเลย
เกินไปไหม
กว่าจะเตรียม
โอ้
เดี๋ยว
ข้อมูล
ย
ก่อน ไม่ไม่ขนาดนั้น
เอาล่ะ
สามชั่วโมงพอแล้วสาม
เออ
ข้าวกลางวันข้าวกลางวันนิดนึง
ชั่วโมงนี้ก็ไม่รู้ ข้าวเย็นเลย
อ๋อนึกว่านึกนึกว่าข้าวเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะ
อืม
โอเคยังไงแล้วคุณตาโตขออย่างเดียว
เออ
ขอข้าวกลางวันเดี๋ยวเป็นลมไม่ใช่อะไรโมโหหิวนะโมโหหิวนี่รุนแรงนะ
เออ นะ เอานี่ก็แจ้งให้ให้ทุกคนทราบนะก็เนี่ยถ้าใครอยากจะให้ตรวจช่วงนี้ก็จะเป็นทีมงานไปตรวจแล้วก็ไปเตรียมข้อมูลตรวจกันนะ
ค่ะ ค่ะ
มี เอฟซี
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาว่าดีมากๆเลยค่ะ
ทำไม
ดีแล้วจองด้วย
ก็ดีไง
มาดูดูชื่อไว้แล้วจองเลยนะจะจองก่อนเลยคนนี้
พี่ชุตินัน
สุสุภชัย
ไม่ใช่พี่ชุตินัน
สุภชัยเราเคยไปตรวจบ้านเขาไหม
ไม่เคย
เออนะ
รอบนี้แหละ
สุภชัย
รอบนี้แหละ
สุภชัยคุณพี่สุภชัยคุณพี่
พี่เขามา พี่เขามาแล้วพี่เขา
อ่าอ่า
คุณพี่กลัวกลัวว่าอาจารย์จะไล่ออก
ชัดเจน
เออไม่ได้ไล่
จากบ้านใช่ไหมคะ
เออ
เอาละค่ะคราวนี้นะคะ
เออ
เราสัญญาแล้วว่า
เป็นโอกาสอัน
ใช่
ใช่ใช่
ดีแล้ว
ไม่มีการไล่ออกจากบ้าน
จริงๆมันมันมันได้ประโยชน์หลายอย่างอาจารย์เองก็อยากจะมันเพราะว่างานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกแหละอาจารย์เองก็อยากจะฝึกทีมงานให้ให้แข็งแกร่งขึ้นมาด้วยเหมือนกับตอนนี้อาจารย์ก็หลบมาหลังฉากเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะพวกเราเองก็มีโอกาสไปไปไปเรียนแล้วก็ไป
ใช่ใช่ใช่ถูก อืม
วิเคราะห์แล้วก็ไปแก้ไขให้แล้วก็มารายงานผลให้อาจารย์
อืม
ค่ะ
นะมันก็วินวินทุกคนแล้วลูกศิษย์ก็ได้รับการตรวจชี้แนะในแนวทางที่ถูกต้องในฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
และ
คุณจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของทีมงานห้าคนที่ว่าเราเริ่มทำฮวงจุ้ย
เออ เออ
แล้วเราเริ่มทำที่แบบนี้คิดแบบนี้ step แบบนี้
เออ
คือคือเราบอกเลยว่าในในในเมื่อเราไม่ใช่สายตาปรมาจารย์เนี่ย
อืม
เวลาเราแก้เนี่ยเราแก้แบบสามัญชน <laughs> เราแก้แบบสามัญชน
เอาละแต่ว่าอย่างว่าอยู่อยู่กับอาจารย์มา
เราบอกว่า อะไร อะไรง่ายเราเอาอะไรอะไรที่
ไป
อยู่กับอาจารย์มานานก็ยังไงก็คือเบสิกอะโอเคแก้ไขรั่วไหลแก้ไขปัญหาพวกนี้ไม่น่าจะมี
ค่ะ ใช่ ได้หมดละ
มีเคล็ดชั้นสูงให้เลือกโดยทีมงานพี่นัทอย่างเงี้ยอ่ามีเป็นช้อยให้คุณ
ปัญหา เออเออเออ
คือ
อืมอืม
รับรอง
จริงๆแล้วอ่ะจะชั้นสูงระดับไหนก็ได้เพียง
อืม
เออ
แต่ว่ารับไหวหรือเปล่าอ่าอย่าให้ได้สะบัดปากกาเขียนแล้วกันอย่างนี้
เออ นั่นหมายความว่าคุณจะได้พบตั้งแต่ step หนึ่งสองสามขึ้นไป
เออ เออเออ
โอ้ฟังดูแล้วสนุกนะทุกคน
เอา
ก็
เขาเขาอาจจะไม่สนุกกับเราก็ได้
อ่ะ
เอ๊ะก็จะจะเสี่ยงดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะแต่ว่าก็ยังไงก็คือเบื้องหลังก็คือท่านอาจารย์นะครับก็จะมีคนที่คอย
ค่ะ
ค่ะ
guideline คอยชี้แนะไป
ครับ อืม
อืม
อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอยากจะอัปเดตให้ทุกคนทราบแล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลว่าช่วง
จ้ะ เฮ้ยพี่สุภชัยมาแล้วเว้ยตบมือตัวแดงตัวแดงมาเลยอ่ะ
ช่วงนี้ไม่เห็นตบมือนี่อะไร ตัวอะไรอะไร
ขอบคุณครับแล้วก็ตบมือตัวแดงมาเลยอ่ะ
สรุปว่าจะไปไหมจะตรวจไหมพี่บอกให้ชัดๆนะอ้าวนี่ก็
เออ ค่ะ
ตามนี้ตามนี้ค่ะ
คือข่าวที่อยากอัปเดตแล้วก็อาอาการท่านอาจารย์ก็ดีขึ้นหรือว่าอยู่ใน
เออ
process ของการรักษาเป็นลำดับก็กำลังใจดีนะครับจากลูกศิษย์ทุกคนนั่นแหละส่งกำลังใจไปให้
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ส่วนกิจกรรมต่างๆก็ท่านอาจารย์ก็บอกว่าพยายามมีให้เหมือนเดิมแล้วก็ใครทำอะไรได้ก็ทำ
อืม
เหมือนท่านอาจารย์ยังอยู่นั่นแหละเออ
ค่ะ เรามีกิจกรรมที่กำลังจะทำล่าสุด ไหมคะ ตอนเนี้ย
คือคือตอนนี้เดี๋ยวที่ที่ท่านอาจารย์ขอมาเนี่ยหรือว่าอยากให้ให้มีเนี่ยก็คือ
เตรียม
ท่านอาจารย์ก็อยากให้ที่รีสอร์ทมีงาน
อ่า
นะตอนนี้ที่เรารู้แล้วว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสองพฤษภาคมจะมีสวดนพเคราะห์กับสวดทานยักษ์อันนั้นก็คือ
อืม อันนั้นนะให้เตรียมตัวไว้
เอ่อกำลังเตรียมตัวก็จองที่พักจองอะไรได้แล้วอันนั้นแน่นอนละกำหนดการเรียบร้อยแต่ว่ามีงานขั้นมาในระหว่างนี้ประมาณเมษาเนี่ยตอนนี้กำลังรอประสานงานอยู่ท่านอาจารย์อยากจะให้มีกิจกรรมเหมือนทำบุญครั้งที่รุ่นน้องมาสวดมนต์
วันเพ็ญเดือนเมษาไหม
คือ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าเราอาจจะไปไป
อ่าฮะ
ฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์พร้อมกันแล้วก็เช้ามาก็ใส่บาตร
อ๋อ ค่ะ
แต่พระที่จะนิมนต์เนี่ยจะเป็นเจ้าบุญในคุณท่านอาจารย์
อืม
อ่า
เจ้าว่าวชิโนรส
ก็ เออวชินรสเนี่ยครับเป็นท่านพระพระราชอะไรจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว
แล้ววัดที่ลพบุรีด้วยไหม
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูปเดียวรูปเดียว
อันนี้ที่ รูปเดียว
อ๋อ
รูปรูปรูปที่อยู่ในกรุงเทพค่ะ
หนึ่งในเจ้าบุญในคุณของ
หนึ่งในเจ้าบุญ
อ่าอ่า
ท่านโอเคค่ะ
ในคุณของท่านอาจารย์
รูปนี้ก็เทศดี
เทศโห
อืมอืม
เทศ
เทศหมอเสียงเพราะค่ะ
อ่านะคุณหมอฟังถึงน้ำตาไหล
อืม
อืม
นะอันนี้ก็คือเดี๋ยวป๋ายังประสานงานท่านอยู่แล้วก็จะถ้าได้คืบหน้าไงก็จะแจ้งให้ทราบในรายการ
ค่ะ
แล้วกันนะในทางเฟซบุ๊กว่าจะอะไรยังไง
ค่ะค่ะได้ได้
ค่ะ
ส่วนเรื่องทัวร์ไต้หวันนะมีจองมาแล้วหนึ่งคนเนี่ย
เดี๋ยวช่วงที่ป๋ากำลังจะบอกตาโตอยากจะให้ทุกคนที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ถ้าสงสัยอะไรให้พิมพ์ถามมาด้วยจะได้ตอบมาได้อ่าช่วงที่ป๋าเล่าเรื่อง
อืม มาถามมันได้นะเออเออ
อะไรนะ
ไต้หวัน
เรียนทัศนศึกษา
ทริปไต้หวันทัศนศึกษาไต้หวันจองมาแล้ว
มีคนถามว่าจองมา
เหรอ
เออ
เป็นไง
หมอบอกว่าเดี๋ยวฟังประกาศอีกทีนึงแล้วกันเขาจะถามว่าจองที่ไหนได้ครับ
อ๋อ แล้วถ้าจะจอง
ก็จองที่ ที่เรียนนี่แหละก็อาจจะต้องให้รบกวนเหมคุณเหมหรือว่าที่เขา
ไม่เผื่อว่าทุกคนฟังแล้วตอนนี้อยากจะแบบเฮ้ย
ลง search ชื่อไว้ก่อนนะ
เออใช่ไหมลุงตา
ไม่ต้องว่าเราไม่ต้องเลยบอกเก็บตังค์ไว้ก่อนสงกรานต์เดี๋ยวเพิ่งไปไหน
เฮ้ย
สงกรานต์เก็บตังค์ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกัน
อ่าอ่า
อ่าตอนนี้ทีมงานอีกทีมหนึ่งเนี่ยกำลังไปดูรายละเอียดที่ไต้หวันอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาแล้วคงสรุปได้รายละเอียดว่า
อืม
จะได้เมื่อไหร่แล้วก็สถานที่หรือโปรแกรมเป็นยังไงแน่นอนอีกทีหนึ่งแล้วก็จะ
ค่ะ อืม
รายงานความคืบหน้าให้ทราบตอนนี้มีอยู่เนี่ยประมาณ สองสาม กิจกรรมที่ท่านอาจารย์อยากจะให้ลูกศิษย์เนี่ยได้มีกิจกรรมทำแล้วก็ไม่เหงา
ค่ะ อื
ครับ
เออ
ม
รวมทั้งทุกวันเสาร์ด้วยนะ
เอามาแล้วบอกว่าอยากไปค่ะ
เออ เอออยากไป
มาลงชื่อไว้เลยดีกว่า
ลงชื่อเลย
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวเราเราแคปหน้าจอคุณไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไม่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดแล้วชื่อหลุด
เออ เออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อันนี้เขาพี่เขาชื่อดีอัง
เออไม่เอาไม่เอา
แต่ว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่าชื่อแดง
เออแดง
ดีอัง
แดงแดงไหนแดงไหน
แดง
ไม่ให้ไป ถ้าถ้าแดงคนนั้นไม่ให้ไป
แดงไหนวะ
ไม่ได้นะจะเลือกคนแบบนี้ไม่ได้
เออ อ้าว
เออ
นะก็นี่แหละก็พยายามนะส่วนวันเสาร์ก็มีการเรียนการสอนทุกวันนะ
อ่าอ่าทุกวัน
อืม
นี่เออตอนแรกเขาบอกว่าให้เพิ่มรอบสอนเนี่ยบอกว่าไม่ไหว
เสาร์
ชอบสอน
คือ
หมายถึงว่าแทนที่จะสอนวันเสาร์อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
เพราะว่าบางคนเขาหยุดวันอาทิตย์ไง
โอ
บางคนเขา
เออ
้
วันเสาร์เขายังทำงานอยู่ป๋า
เออ ตามบอกว่าต่างแค่แค่อาทิตย์เว้นอาทิตย์เนี่ยหาเรื่องสอน หมูดับสามารถเอ้แต่ว่ามีคนคอมเมนต์นะไม่รู้ว่า เอฟ ซี ฟังดูแล้วก็ลงเขาอยากให้สอนแบบพื้นฐานจริงๆ
เอาพื้นพื้นเลย
ยังไง
พื้น
พื้น
ยังไง
ฐานจริง
พื้น
คือเหมือนกับว่าเขาเขา
อ้าวแล้วที่สอนอยู่ก็พื้นฐานอยู่นะ
มันอาจจะพื้นฐานแต่ว่าอันนั้นน่ะเราเข้าใจเองว่ามันคือพื้นฐาน
เราเข้าใจว่าพื้นฐานว่าเรามีความรู้อยู่แล้ว
เรามีความรู้อยู่แล้วอันนี้อันนี้เออมัน
แต่คนที่ไม่มีความรู้เล
มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ป๋าป๋ามาคิดว่าเฮ้ยมันก็จริง
ยเป็นศูนย์ไงเป็นศูนย์
คือป๋าไม่ทันนะแต่พี่นัทอาจจะทัน
เออ ลุงอ่ะ
ลุงอะลุงทัน
ลุงรุ่นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
สมัยสมัย สมัยก่อนอาจารย์เรียนอาจารย์สอนนี่
ไม่ได้สอนสอนให้รำเฉยๆแค่รำมวย
ๆไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ท่านอาจารย์
อาจารย์จะบอกเหตุผล
ท่านอาจารย์จะมีตำรามาแล้วแล้วบอกให้เราจด
อืม
แรกๆอ่ะนะ
นั่นแหละไม่แล้วก็สมมติสมมติคนหมายเลขหนึ่ง
ใช่ใช่ นั่งจด
อ่ะอาจารย์
ยังไม่ได้
เมื่อเมื่อ
จะสอน
สอน
ก่อนไอ้ไอ้เลขฮวงจุ้ยไม่เคยสอนท่านจะสอนเรื่องชัยภูมิเรื่องภูเขาเรื่องสายน้ำ
อ๋อมีตำรามาให้สอน
เรื่อง ท่านมีตำราท่านมามีเล่มหนึ่งเล่มหนาๆท่านก็กางปุ๊บก็บอกให้จดเลย แล้วพวกเราก็จดตามแล้วท่านก็ค่อยบรรยายไปพูดไป
นั่งเรียนกันอยู่ห้าหกชั่วโมงอะนะ
ใช่
โอ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็จะอีกช่วงหนึ่งเนี่ยที่ที่เมื่อก่อนจะมี
้
อาจารย์ที่เป็นน้องท่านอาจารย์เนี่ย
อ่าอาจารย์เต่า
มามาพูดเรื่องเกร็ดสำคัญก็คือแบบเป็นช็อตช็อตเล็กๆตามหนังสือเกร็ดสำคัญ
หนังสือ
โอเค
เออนั่นมาบอกเพื่อบอกเคล็ดง่ายๆ
เออ
ก็จะมาบอกอยู่ประมาณห้าหัวข้อ
อืม
สองครั้ง
วันหนึ่งตอนนั้นลุงอาจารย์สอนลุงกี่ชั่วโมง
ตอนนั้นจำได้ว่าเรียนตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืน
โอ้โห
เอาอะไรมาให้จบเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
ก็นี่ไงก็ท่านอาจารย์ท่านจะเอาตำรามาอย่างนี้ท่านก็เปิดกระเป๋าปุ๊บก็วางปุ๊บท่านก็ท่องแล้วก็พูดไปว่านี่นะฮวงจุ้ยเป็นอย่างนี้นะพูดไป
ลุงไปค้นมาได้ไหมคะ
โอ้ย
นั่นแหละพื้นฐานค่ะที่จะให้ลุงช่วยสอน
โอ้ยนานมากแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
นานมาก
แต่ว่ามีมีคน
แล้วเรียนสี่วันต่อสัปดาห์เราจะไป
สี่วัน
ยังสี่วันต่อสัปดาห์
ตอนตอน
ตอนนั้น
อยู่นะตอน
นั้นนะ
เรียน
นั้น
อังคารอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
พฤหัสเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมมามา
ใช่
อืม
รุ่นเราก็คือยังอันนั้นอยู่แต่ว่าอาจารย์พัฒนาเป็นว่าตรวจบ้านแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือตอนนั้นท่านจะไม่ได้ตรวจบ้าน
อืม ยังยัง
ช่วงแรกอาจารย์ช่วงที่สอนลุงอ่ะ
อ่า
ช่วงลุงเรียนเนี่ยเมื่อ
ยังไม่ได้
ยัง
ยี่สิบ
ตรวจ
ไม่ได้ตรวจบ้าน
ยังไม่ได้ตรวจ
แต่นอกจาก
อืม
อาจารย์มาสอน
สถานที่ราชการเฉย
มาตรวจเมื่อสิบเจ็ดปีให้หลังนี่
อืม
ๆท่านท่านตรวจว่าสถานที่ราชการแล้ว
รุ่นเรา
อืม
ท่านไม่เปิดเผย
โอ
เออ
เออ
อืมใช่
้
เออแล้วก็ทำอะไรไม่รู้เยอะแยะ
อ๋อก็คือทำงานให้ให้
ใช่ใช่
ปตท
เออ
ประเทศไทยด้วย
เป็นการที่แบบไม่เปิดเผย
ใช่แล้วก็แล้วก็เป็นธุรกิจใหญ่
เออ ใช่ใช่ใช่อยู่เบื้องหลัง
อ่าแล้วไม่เปิดเผยแล้ว
อ๋อ พวก
ๆใหญ่ๆแบบใหญ่
ก็
เจ้าสัวในห้าง
เออเออ
แล้วก็นำทัวร์
อืม
พาลูกศิษย์ไปทัศนศึกษา
เออ
อืม
อ่าอย่างนั้นนะมากกว่า
เพราะว่าตอนนั้น
อืม
แล้วก็พิธีอาถรรพ์อย่างตอนนั้นไปตรวจโรงพยาบาลกลางอะไรพวก
อาจารย์เองก็ยัง
อืม
เออให้
นี้
อืม
ให้ให้ราชการ
ให้ราชการ
อืม
แล้วก็ยังมีลูกศิษย์ต่างประเทศที่
อืม
ประมาณนี้แหละใช่
ขอคำปรึกษา
เออนั่นแหละแต่
จะเป็นอย่างนั้นซะ
อืมใช่
ว่า
มากกว่า
ใช่ใช่
อ้าวก็ต้องลองนะเดี๋ยวพี่จาป่าก็ไปดูคือมันก็มันก็ถูกอะจริงๆอยู่ดีเรามาพูดโซนกวนหมิงถางเนี่ย
อ่ะ
งง
ไอ้คนที่ไม่เคยเรียนเราต้องนึกถึงคนไม่เคยเรียน
มิงทางคืออะไรอะไรแบบ
อืม
แต่จริงๆมันก็คือเป็นจริงๆก็เป็นจริงๆมันก็คือเป็นเบสิกเหมือนกันนะ
ก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยป่ะ
อืม
เออ
กับที่ที่ที่ป๋าสอนนะ
ใช่ไหม อืม
อืม
ทุกวันนี้มันก็เหมือนพื้นฐานไง
มาก
แต่ว่า
อ่า
ใช่ใช่
นั่นแหละ เออต้อง
แต่แต่ตอนนั้นท่านอาจารย์สอนชัยภูมิท่านมีตำราท่านบอกเลยชัยภูมิภูเขาเป็นอย่างนู้นอะไรเป็นมังกรอะไรเงี้ย
โอ้นี่ก็ยากไปยาก
เออ
อันนั้นเนี่ยยาก
แล้วถึงแล้วถึงช่วงที่สอนเรื่องหมายเลขของตัวเองเนี่ย
ไม่เคยสอนเลขฮวงจุ้ย
ตอนนั้นไม่ได้สอนเลขฮ
เหรอ
ไม่มีสอนเลขฮวงจุ้ยเลขฮวงจุ้ยเพิ่งมาสอนเมื่อตอนเราย้ายมา
วงจุ้ยเลย
มาที่ศรี
มาที่นี่เออ
เอทีซี
สมาน
เออใช่ใช่
มาที่ศรีสมาน
เออเพิ่งมาที่นี่
ถึงจะเริ่มมีใช่
เออ
อ๋อ
สมัยก่อนนี่ไม่มีสอนเลขฮวงจุ้ย
แล้วที่ เอทีซี นั่นสอนไง
ใช่
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
ก็นั่นไงก็เริ่ม
ก็
นั่นแหละ
มาหมาย
เริ่ม
นั่นแหละเริ่ม
ถึงตอนนั้นยังอยู่ที่นู้นไงอยู่ทาวน์อินทาวน์ไง
เออ
ถ้ายังอยู่ทาวน์อินทาวน์นั่น
ยังอยู่ทาวน์อิน
คือคือเหมือน
คือ
ทาวน์ไงเรียน
กับว่าพอมันเริ่มเข้าไม่ฮะพอมัน
เรื่องพลัง
เริ่มเข้ายุคแปด
มันเริ่มเข้าแบบเข้ายุคแปดไง
อ่า
อืม
ท่านอาจารย์บอกอ้าวต้องไปหาบ้าน นึกออกไหม
อืมอืม
หาบ้านสร้างบ้านอะไรเงี้ยแล้วตอนตอนหลังพอมาขึ้นเรื่องของดาวเหินสวรรค์ถึงมา
ค่ะ
เรื่องเลขแล้ว
จำเพาะเจาะจง
อืม
ใช่เพราะตอนนั้นเรื่องเลขนี่ไม่มีใครเคยรู้เรื่องหรอก
โอ้
อืมอืม
นะ
มันจะเป็น step ของท่านไง
อืมอืม
เออ
อ่าอ่าอ่า
ตำราท่านจะเป็น
เฮ้ยบังเอิญบังเอิญเราเรียนมากลางๆแล้วไง
เรื่องเป็นทหาร ใช่ใช่
เรามาที่
เออเอทีซีแล้วไง
เริ่มสอนเรื่องเลขฮวงจุ้ยแล้ว
เออแล้วแล้วเราก็เลยว่าเอ๊ะพื้นฐานจริงคืออะไรวะ
แล้วอาจารย์ก็เริ่มเหมือนเอาเคส
ตอนตอนตอนผมมันเรียนนี่ไม่มีไม่มีไม่มีพื้นฐาน
กรณีศึกษามาสอนแล้ว
อืม
ผมยังจำได้มันเรียนนี่กับเรื่องชัยภูมิ
อ
ลุงลำมีลำมวยด้วยใช่
ื ม
มีมีลำมวยตอน
ไหมที่เห็นว่า
ไม่แต่ว่าเขาก็เขาก็เข้าใจนะแล้วนักเรียนรุ่นเก่าเขามีความ
นั้นมีลำมวย
เขาเก่งไงเขาเป็นเซียน
เข้าใจและ ละเอียด
ก็ก็ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องชัยภูมิท่านบอกมีภูเขาถ้าเป็นนักฮวงจุ้ยต้องไปดูไปนั่งเฝ้าไว้จะดูกระแสลมอะไรท่านก็พูดของท่านไป
ก็คิดกันได้ อ๋อ
ท่านก็เล่าไปพอเราก็นั่งจดมั่งหลับมั่ง
อืม
ไม่เพราะว่าลูกลูกศิษย์รุ่นนั้นเท่าที่ที่จำได้ที่ท่านอาจารย์เคยบอกก็มีสามสิบคนห้าสิบคนใส่
ไปตามเรื่อง
อืม
ชุดดำโต๊ะอะยังเป็นอย่างเงี้ย
อันนั้นรุ่น
อืม
โต๊ะพับอะรุ่นแรกๆเลยอะ
แรกๆเลย
เฮ้ยรุ่นลุงนัทเป็นร้อยแล้วเป็นพันแล้ว
รุ่นผมนี่เป็นร้อยแล้ว
ใช่แต่ว่าก็คือยังเป็นโต๊ะที่ต้องจดได้อยู่อาจารย์ยังให้จดอยู่ใช่ไหม
อืม
เป็น
พอพอตอนหลัง
ท่านอาจารย์บอกจด
น่ะเห็นไหมยังจดอยู่
ท่านอาจารย์บอกจดเลย
ไม่พอพอตอนหลังนี่คือเฉพาะแถวหน้าที่มีอันนี้นอกนั้นเป็นเก้าอี้อย่างนี้แล้วเพราะว่า
เก้าอี้ธรรมดา
อืมอืมคนเยอะ
คนเยอะขึ้นเรื่อย
ใช่เป็นเก้าอี้แบบที่เรานั่งกันเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นเก้าอี้แบบโต๊ะเลคเชอร์
ใช่ใช่ใช่แล้วก็นั่งจดอย่างนี้
อืม
อ่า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 
ใช่ใช่ใช่
เอาก็
ๆคือคำว่าแล้วคำว่าพื้นฐานมากๆนี่คือเขาจะเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคงต้องไปกลับไปดูในตำรา
เขาจะเริ่มอะไรพอหา
เราทุกคนเอง
อย่างเช่น ฮวงจุ้ยเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยเล่มหนึ่งสอนสอน
ไอ้เคล็ด
สอนประมาณในในหนังสือเลย
เคล็ดร่ำรวย
อ่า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 
คือในหนังสือฮวงจุ้ยมั่งคั่งเพื่อความร่ำรวยเนี่ย เล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะสอนเบสิกว่าดาว
เบสิก
คือไม่เรา
หมายเลข
อ่า
อาจจะต้อง
ธาตุ
อ่า
พูด
เออต้องทวนใหม่
ก่อนว่าโอเค
แล้วก็มีเรื่อง
พลังคืออะไรหยินหยางคืออะไร
ที่ท่านอาจารย์สอนตอนนั้นจำได้มีหกสิบสามวันรวยก่อนตอนนั้นไม่มีตำรา
อืม
ยังให้จดอยู่
อันนี้จดเลย
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละจำได้ว่ามีสอนหกสิบสามวันรวยเนี่ยมี
เออ
เอาอย่าง
เนี่ย
แน่
นั้น
มันก็คือหนังสือนั่นแหละพออาจารย์สอนจบใช่ไหม
ก็มีตำราออกมา
อาจารย์ก็รวบรวมเป็นตำรา
ใช่ร่วมเป็นตำราออกมาอีก
อืม
เออแล้ว
ทีหนึ่ง
อืม
ก็ย้อนเพราะฉะนั้นพวกนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาได้อ่านหนังสือฮวงจุ้ยเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยที่เป็นเบสิก
อืม อืมอืม
ใช่ใช่
มากๆอาชีพธาตุแต่ละธาตุหมายเลขแต่ละหมายเลขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจอาจจะ
อืม อ่าอ่าอ่า
คือคือ
เป็นประมาณนั้น
อ๋องั้นโอเคง่ายง่าย
คือคือคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะเอา basic แล้วก็ไล่ไปจริงๆนะอย่างเช่น
อืม
ถ้าจะเรียนเรื่องห้าธาตุอย่างเดียว
อ่า
นึกออกป่ะ
อือฮึ
มันมีการมันมีความพลิกแพลงมีอะไรเยอะแล้วก็
อืม
จะโยงไปถึงอาชีพก็ได้จะโยงไปถึงการตกแต่งก็ได้จะโยงไปอะไรก็ได้
อืม
อืม
มีตำรา
เราอาจจะเริ่มต้นด้วยอธิบายด้วยอธิบายหยินหยางก่อน
ค่ะ
อืม
พลังก่อนหยินหยางก่อนแล้วหลังจากนั้น
อืมอืม
เออ
ก็ห้าธาตุแล้วค่อยว่ากัน
ซึ่งตาโตเชื่อว่าลูกศิษย์รุ่นหลังแม้จะเรียนมาถึงขั้น
อ่ะ
advance แล้วแต่พอย้อนกลับไปพื้นฐาน
อืม อืมอืม
มันเหมือนเรียนย้อนหลัง
ถูก
back to the origin ก็อาจจะมีความ
เออ
อืมอืม
รู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยบางที
ไม่เคยรู้
ถูก
เนอะนะ
มันอยู่ในตำรานั่นแหละแต่
เออ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ไม่ได้มาคืออย่างที่ท่านเคยบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่อง อะไรนะพลังฮวงจุ้ยคนไม่สนแต่บอกว่าเรื่องเงินเอาก่อน
เออ
อืมใช่
ท่านอาจารย์ก็เลยไปเน้น
ออกมาช่วงหลัง
ในเรื่องนี้
เออก็เลยให้
อ่า
เออ
อ
เน้นเน้นให้
ท่านก็เลยเน้นเรื่อง
่า
ทำเลย
เน้นให้
บอกให้
ค่ะ
ทำ
ทำเลยเพื่อที่จะให้ได้อันนี้มาเลย
จริง
ให้ได้เงินด้วยเร็ว
อืมอืมง่ายง่าย
จริงๆเราสอนเราก็ไม่เคยถาม เขารู้เรื่องไหมเพราะเขาไม่เคยบอกเราเขารู้เรื่องเขาพยายามทำตา
อ่า
เขาเงียบอยู่นะไม่รู้เหรอ
แป๋วๆเมื่อไม่รู้เรื่อง
เขาผมเข้าใจว่าเขาก็อยากเขาเรียกว่าอยากอยากได้วิชาที่มันกว้าง
พยายามทำความเข้าใจ โอเค
เออ
อ่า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 
ๆทำความเข้าใจมากขึ้นประมาณ
อ่า
โอ้
นั้น
ถือว่าเข้มข้นแหละถ้าถ้าเราจะเอาพื้นฐานขนาดนั้นมานะจ๊ะ
อ่า อ่าอ่า ได้ได้เราก็ค่อยๆพยายามนะเสิร์ฟไว้แล้วก็พยายามทำให้ที่ห้องเรียนนั้นมีกิจกรรม
อืม โอเค
แล้วก็เป็นที่รวมของพวกเราทุกวันเสาร์อย่างน้อยนะอาทิตย์หนึ่งมาอัปเดตกันทีหนึ่งเออว่าอะไรเกิดขึ้นใน
อืม
ในกลุ่มเราแล้วก็มีอะไรที่จะสื่อสารกับท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์แบบมีอะไรฝากมาถึงพวกเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
อืม
เราก็ได้มานำเนินเรื่องต่อให้
อืม
ครับ
อืมอ่ะ
นะประมาณนี้ประมาณนี้อ่าอ่า
ค่ะ ดีดีดีอ่ะ ก็ ติดตามแล้วก็เข้มข้น
ติดตามติดตามเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นใดๆก็คือการ
อ่า
จองนะคะท่านที่ต้องการตรวจบ้านก็ติดต่อคุณ
เออ
อ่
แตงเหมือนเดิม
ปก
า
นะคะ
ติปกติ
ติดต่อคุณแตงเหมือนเดิม
ปกตินะ
อยากไปแล้วอยากไป
อย่าไปแล้วเลยจะดูว่าลายไหนเป็นเหยื่อรายแรกนะเราจะ
ไลน์
พี่สุภชัย
ประโคม เราจะประโคมขนของไปแจก
เออ นะ เดี๋ยวเอาเอาเอาคูเลเล่ไปเล่นด้วย
เออ เอา
เปิด
อ๋อ
พี่
ตัว
พี่พี่บอก
พี่สุชัยบอกไม่ต้องมา
อ๋อไปนอนด้วยเลยเออไปนอนก่อนเลย
เออไปเตรียมงานตั้งแต่คืนนี้
เออ
เออ
พรุ่งนี้ตรวจวันนี้ไป
เออ
ไม่ก็เหมือนสมัยก่อนไงอาจารย์ฮวงจุ้ยเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนจะไปบอกอะไรใครเนี่ย
เตรียมงาน เออ
ไปค้างคืน
ก็เหมือนตำนานนั่นไงอยู่เป็นเดือนนะ
เอ
ไปค้างคืนไปนอน
อยู่เป็น
อ
อยู่
เดือนนะ
โอ้ยตายแล้ว
กินข้าวอยู่บ้านเขาอาทิตย์หนึ่ง
เอานี้เอางั้นก็ไม่ผิดที่คุณตาตู่ให้เตรียมข้าวพวกเรา
ตายแล้ว
เออ ถูกต้อง
เออเอาครับนะจองคิวมาแล้วก็ส่วนต่างจังหวัดถ้ารวมกลุ่มมันได้ก็เดี๋ยวก็ไปให้เหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะในในกรุงเทพ
นะ จ้ะ อ่ะ
ครับ
อ้าวอันนี้ก็
มา ขอ
ก็ก็คือดีมากนะสำหรับคือเป็นโอกาสอันดีสำหรับท่านที่ไม่เคยตรวจเลยนะ
อ่า
อืม
เป็นโอกาสอันดีสำหรับท่านที่ไม่เคยตรวจเลยแต่ท่านที่อยากจะเพิ่มเคล็ดชั้นสูงเนี่ยอันนี้ไม่ต้องจอง
อืม
ไม่ยากเออ
มานะอันนี้ไม่ต้องจองมามาถามก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ขอคำถาม
จ้า
พี่รอนมีหลักพิจารณาอัตเรือนว่าตำแหน่งบ้าน คน
อืม
ดีจริงไหม
อีหยังมาเข้าใจ ไปคุยกันที่อื่นอันนี้มันเรื่องมันยาวเรื่องมันยาวถามแบบนี้ไม่ได้
แค่ตอบว่าดีจริงหรือไม่จริง เขาถามมาต้องตอบ พี่รอน มีหลักพิจารณาอัตเรือนว่าตำแหน่งบ้านคน
อืม
หรือคน
หรือคนเนี่ยแหละ ดีจริงไหม
เอ้ย
ก็ดีนี่ถ้าเรารู้แล้ว
อ่า นั่นแหละคือคำตอบ
เออ
ถามมาป่าก็ต้องตอบ
โอเค
เออ
เอออ่าขอเสียงพี่แตงหน่อย ปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจ
เออ
เออ
แห่ง
ไม่มี
พี่สาว
เต๋าหมวก
ใหม่
หมวก
ไม่ไม่ไม่
ดำฮ
ดำ
เอาไม่
ไม่ไม่
วงจุ้ยของ
ไม่ไม่ไม่เอา
เอาไม้ไปเอา
อาจารย์หม่า
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม้ไป
เอาไม้ไปเอาอะไรที่มันอยู่ในใจฮวงจุ้ยในใจอ่ะ
เอาเอา เอา
อืม
ก็ทำทำช่วยเยอะๆแล้วกัน
จองมา เออ
นะครับก็เป็นโอกาสอย่างที่บอกนะเป็นโอกาสแล้ว
เออ
เออ
แล้วก็เอาคนที่รับได้นะเอาคนที่รับได้จริง
เออรับได้รับได้รับรับไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องมา
เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลัง
ไม่ได้ไม่ได้เจอท่านอาจารย์
ถูกถูก
อ่า
แน่
ถูก
ใช่
อ่
ถูก
เออเอาคนที่
า
สรุปง่ายๆว่าสรุปง่ายๆว่าเรา
แบบ อยากทำฮวงจุ้ย
เออเออ
อ่า
พื้นฐาน
เออ
ใช่
แล้วก็อะไรแก้ได้ไม่แก้ไม่แก้ไม่ได้
อืม
อ่
แต่ไม่ถูกย้ายแน่
ใช่ไม่ถูกย้ายแน่ๆ
า
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ
ก็แก้ให้หมดนั่นแหละยังไงก็ต้องแก้แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่แก้ให้หมดนั่นแหละ
สุดได้แค่ไหนก็ค่อยค่อยว่ากัน
อ่ะ
ครับ
นะ
อ่า
แต่ต้องบอกก่อนนะ มีแค่ทีม Power Ranger นี้นะจ๊ะ
เออเออเออ
ใช่
ไม่
คุณหมออาจจะ
ใช่
อา
ไปบ้างคุณหมอบอกว่าถ้ามัน
อ่ะอาจารย์ไม่ได้ไปด้วยนะ
มันใกล้ๆแล้วก็
อ่า
ไปได้
สามารถแวบมาได้คุณหมอก็จะแวบมานะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ แต่ว่ายังไงก็ต้องเป็นห่วงท่านอาจารย์ก็ต้องคอยดูแลท่านอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเคสไหนมาได้ใกล้ๆก็จะแวะไปหา
แล้วก็ไม่มีการออนไลน์ถึงกับอาจารย์
โอเค
ใช่ใช่
แล้วนะคะต้องบอกไว้ก่อน
ต้องเข้าใจ
ให้ท่าน
อืม
อืม
อาจารย์พักผ่อนนะ
พักผ่อนนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คงต้องใช้เวลาประมาณสักสองสามเดือนนั่นแหละถ้า
ครับ
อืม
ฟื้นตัวแข็งแรงแล้วก็
ค่อยว่ากัน
เจอกันแต่ว่าเขาบอกไว้ว่าวันเกิดอะไอ้วันที่สิบเอ็ดสิบสอง
อืมอืมอืม
เดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวไปร่วมพิธีได้
อ่า
อืม
โอเค
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เขาบอกมา
โอเค
เออค่ะ
ครับ
อ่ะก็พบกับเราห้าคนนะ
อืมอืม
ไล่มาสิแดงเหลืองเหลืองเหลือง
เออ เหลืองเหลืองขาวน้ำเงินเขียวแดง
เหลืองอ่ะ
นี่เหลืองขาวนี่น้ำเงิน
เอาขอเสียงหน่อยคุณส่งส่งไมค์ให้มันถูก
ขาว
เออ
ต้อง
เหลือง
ขาว
อ่าน้ำเงิน น้ำเงินแล้ว
เขียว
แดง
วู
พบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
้ สวัสดีค่ะ
ต้องใส่ชุดสีแดงไปทำงานเนี่ย
เออ
ดาเองเหรอดา
ใส่สีเหลืองไปนะ
ดาเองดาเองดาเอง
สีเหลือง
เออตาย
อันนี้ดูดีอะสีขาวอะดูธรรมดา
อ่ะ
เขียว
เขียว
เดี๋ยวเหลือง
ผม
น้ำเงินเขียว
ผมนึก
เขียว
เขียว
ว่าคุณผมนึกว่าคุณบอกจะสีชมพู
เออ
เขียวแดง
เออ
เออแดงไม่มีแดงชมพู
ห้าห้าไงห้า
อ่
ก็ได้
ห้าไง
า
เออ
เหลืองขาวน้ำเงิน
อ่า ปิดกล้องให้
เขียว
น้ำเงินก็พอไหว
หน่อยค่ะ
น้ำเงินเขียวชมพู
เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
เขียวแดง
เออ